วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นตัวนี้กันนะครับ เป็นเซิร์ฟ test เดี๋ยวเราจะมาบิวตัวละครกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปตีกับแอดออฟ ซึ่งอันนี้ก็คือตัวละครที่ทางเกมมีมาให้นะฮะ แล้วมันเลเวล ร้อยห้า แล้วนะครับ แล้วก็ job ยี่สิบ นะครับ มีการอัพ stat อะไรไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะ พลังอยู่ที่ หนึ่งแสน นะครับ เล่นยังไงแอดมีดอะใส่ยังไงอะ skill ไม่ได้อัพปะเนี่ย โอ้ ใครก็ได้ช่วยผมด้วย ต้องอัพอะไรบ้างอะ หรือว่า ผมต้องรีบละผมมันมัวช้าอยู่ไม่ได้ แบ่งมาอัพฝั่งนี้ดิ อืม ไม่รู้อัพมั่วแล้วตอนนี้ อัดพลังก่อน เฮ้ยมีการ์ด ก็ต้องปั่นหรือเปล่า ต้องปั่นหรือเปล่า ผมแบบเร่งด่วนนะการ์ดเหมืองมา ขอการ์ดเหมืองมาตีแอดออฟหน่อย มีแมวให้หมื่นแมวด้วย โอ้โห เหมืองหน่อย ไม่มี เอาแพ็คเด้ง เฮ้ย เหมืองมา ไฮด้า โอเคอยู่ มัวๆแล้วกัน ชิวๆ แป๊บเดียว โอ้โห มันไม่มีเวลาแล้ว เดี๋ยวผมมานี่เลย ระบบนี้เราต้องเลือกก่อนนะครับ เป็น Venom Sting อันนี้จะเป็นสายของ อ่า เป็นสายเขาเรียกว่าอะไร สายมีดนะครับ อารุณแอส เนี่ย เอาสีแดง โอเค โบะ Attack Speed ว่ะ เฮ้ย มาว่ะ damage ของ Cross Impact เพิ่มขึ้น สี่สิบ ในขณะที่ปล่อย Normal Attack มีโอกาส สี่เปอร์เซ็นต์ ที่จะปล่อย เฮ้ย อันนี้ดี จัดไป มาแล้วครับ หนึ่งอัน รีเราดวงดีอยู่นะ ใช่เหรอ แอดออฟเดิน quest เลยเหรอ เอาเรื่องเลยเหรอ ตีหมดอะไม่สนลูก ไปขึ้นไป ไปอีก โอ้ย โอ้โห ตังหมด ถ้าแอดออฟพร้อมแล้วบอก โดลาร์สองใบเล่นเป็น เล่นเป็นไอ้นี่เลยครับ เป็นพระเลยครับตอนนี้ เราเน้น ซี ซี ละกัน
ได้ข่าวว่าเขาบอกว่า junqko ตีบวกตึงจัด
เออ ผมตีบวกมาแล้วพี่
ไอ้นี่เขาให้เล่นคอนเทนต์ลอง skill มันไปตีบวกเฉยเลย
นี่ไง เดี๋ยวลองกับคนเลย assassin มันต้องลองกับคน
อ๋อจัดไปดิ
เออ มาเลยพี่มา
จุงมันไม่ไม่มีเนบูลงเนบูล่าไม่มีเมทริกให้อัพเลยว่าเหงาเลย
นี่ผมอัพหมดเลยใส่หมด
มาเอาเลยป่ะ
ได้พี่มา
ไอ้จุงแป๊บนึงพี่ไปซื้อยาเหลืองก่อน
เฮ้ยต้องซื้อด้วยเหรอ
เออเดี๋ยว speed มันไม่ถึง
แล้วผมมีการ์ดไฮด้านะพี่
ใช่เหรอพี่มีการ์ดวัวมาดิ
<laughs>
<laughs> เฮ้ยโหหายไปแล้ว
มาครับ
เอาเป็นตัวกูค้างไปแล้ว
มาครับ อืมจ้วงเข้าไปคอร์สอิมแพค
โอ้โหไอ้นี่ของเล่นเยอะมาก โดดเข้าไปแล้วก็ปั่น
โอ้โห
แล้วก็จ้วงแล้วก็ปาดแตก
เหมือนแอสกาต้ามัน skill ตัวคูณแม่งแรงอะปั่นรอบตัวแล้ว ulti ulti
เฮ้ยโหลองแช่ติ
ulti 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 ulti
แช่ติเหรอ
ไอ้เหี้ยทำไมผมเบาจังวะ ใส่ขนนกไอ้เหี้ยขนนกขนนกพี่ใส่ปะขนนกยังเปิดยังวะเนี่ย
ใส่หมดแล้ว
เฮ้ยผม
อ๋อมันโหดเพราะว่าคนนกแน่เลย
เออผมไปใส่ขนนกก่อนแป๊บนึง
เบี้ยว
มาเมื่อกี้มันเมื่อกี้มันในนี่นะครับเมื่อกี้มันต่างกันขนนกนะครับรอบนี้น่าจะของจริงละ
มาดิ เฮ้ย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  ได้ดิ
เฮ้ย
โอ้ยอย่าเฟียเอื้อตาย
เอ้ยแอดมินมันก็เอาอยู่นะ
เออ จุงมันเฟีย
แอดมินมันก็เอาอยู่นะ
โคตรเร็ว วิ่งวิ่ง
แล้วก็จะใช้ ulti ได้แต่แอดมินมันก็โหดอยู่นะ
เฮ้ยแรงนะเนี่ย
เฮ้ย
แรงนะ
ปาดรอบตัว เฮ้ย
ปาแล้วหนีได้ป่าวะ
โอ้โหโดดโดด
อิดโคตรแรงเลยอะแรงมากเลยอะดูดิสองหมื่นน่ะแรงชิบหาย
แตก
พิษมันแรงมากไม่รู้หนอนแดงกันได้แค่ไหน
ขออนุญาตอันติ โบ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 ปั่น
เอ้ยแปะแปะแปะ ชนแก้วแค่นั้นเลย
เราลองแบบลองแบบว่าเลือดเต็มแล้วลองซัดกันไหม
เออไม่ทันว่ะ มาเด
สาม
เปิดก่อนได้เพีย นี่ไม่นับด้วยไงล่ะ
อุ้ย ไม่นับหรอ
โกง โกงโกงไง
ไม่นับหรอ
โดนโดนอุ้ยโอ้ยนี่มันติดเฟีย หยุดเฟียก่อนไม่มีฐานะ
เออผมต้องเอาออกใช่ไหมเดี๋ยวผมเอาออกก่อน
เออ มามาแล้วนะ
เอาเลยพี่
จุกจุกจุกก่อนจุกก่อน
ไม่มีเวลาให้จุก
หมาก็มาดิครับ เออทำไมจุงมันเด้งเลือดได้วะเออ
แมงแดง เฮ้ย
หมดเลย นี่ละมุดช้าโดนเปิดก่อนได้เปรียบ
แต่พิษมันแรงพี่
ที่มันแรงมากเลยอ่ะ
พิษมันแรง
คือกาต้ามันขาดความต่อเนื่องมากๆเลยอ่ะพอ skill cooldown อ่ะมันก็แบบทำอะไรไม่ได้ต้องตีธรรมดาอย่างเงี้ย คือถ้า burst ที่เดียวไม่ตายแล้วทำไงวะกาต้าเนี่ย แล้วดูพิษดิโคตรแรงเลยอ่ะ เนี่ยกาต้า burst ไม่จบนะไม่ตายนะ
ไม่พี่ต้อง พี่ต้องแลกล่างอะดิแลกล่างอะดิ
แยกล่างมันต้องเก็บ stack อะเด้ <laughs> มันไม่ได้มาเลยอะเด้ อุ้ย ulti แรงมากเกือบตายดูดิ
อุ้ยดอกสุดท้ายเกือบตายนะ
ไอไอแป๊ะสุดท้ายที่มันระเบิดทั้งหมดอะเออ
ใช่
โคตรแรงเลย
โหอิมแพกกันเลย
แต่ข้อดีแพ็กข้อดีคือมันตีไกลๆได้แค่นั้นแหละอันเดียวเลย มันเบาจังวะ
หมุน
หรือต้องต้องติดคีย์มั้ง
เออผมว่าพี่เอมี่พิษก็โหดนะเนี่ย <laughs> แต่มันนั่งต้องรูดอะดิ
คือจุงแบบกูตายไปสามรอบจุงเพิ่งตายรอบแรก
อุ้ย
ดูพิษเด้งดิสองหมื่นเจ็ดไอเชี่ย skill กูยังไม่แรงเท่าพิษเด้งต่อวิเลย โคตรโหด
อันที่ติดเมื่อกี้ดอกสุดท้ายมีใน auto ด้วยนะแต่อาวุธต้องบวกสิบแปดอ่ะอ๋อ
อ๋อโอ้โหยังเดือดเลยนะงั้นอะ เคเริ่มอยากไปแอดมีดแล้วงานนี้ นี่ skill set ดูเบาไปเลย
แล้วผมก็หนีแล้วผมก็หนี <laughs> ผมหนี
แหละ มาจุงพิษมาดิ ดูกัน
อุ้ย
เอ้ย เบาลงเยอะเลยว่ะ
อันนี้ได้หนอนแดงแล้วเหรอ
ใช่เราเอาหนอนแดงมา พิษไม่แรงแล้วอะไอ้สองหมื่นสามเมื่อกี้
เอาพี่เอา
นี่เหมือนเดิมแล้ววะทุกอย่างเหมือนเดิมปะ
เหมือนเดิม
เนี่ยเบาลงเยอะมากมากๆเลย เนี่ยชิวเลย
เหลือสี่สี่พันนะ
ดูดิเหลือสี่พัน
ต้องใส่หนอนแดง
จากสองหมื่นสามอ่ะเหลือได้สี่พันห้าพัน จบหนอนแดงคลองโลกแค่นั้นแหละ เฮ้ยจุงลองฆ่าพี่แล้วจุงลองอันติเดี๋ยวไอ้ไอ้ไอ้มี่หมุนๆน่ะ
ผมต้องเก็บสแต็กก่อนพี่
อ่ะตีเลย
มามามาพี่เดี๋ยวมันจะหมดไหมมันจะลดไหม
มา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 
รอโล่หาย เจ็ดหมื่นเนี่ย
จบ เหลือครึ่งเดียวจากเกือบตาย จบเจ้าไม่เล้าหรือเจอแอดมีดพิษใส่หนอนแดง
เอ่อไอพิษใหม่เจ็ดพัน
จบข่าว จากเด้งละสองหมื่นสามครับเหลือเด้งละเหลือสี่สี่พันแปด
เฮ้ยแล้วผมเริ่มไม่ไหวแล้วดิผมเริ่มไม่ไหวแล้วดิ
หนอนแดง จบเจ้าไม่เล้าหรือ
อุ้ย ลองไม่เคลือบพิษเหรอ
อ่ะลอง
นี่คือตีธรรมดาเลย
ไม่ติด
นี่
ไม่ติดเอาติดละสามพันเก้าสี่พันเบากว่าเดิมอีก
นี่ไงลบเจ็ดห้าลบเจ็ดห้ารัวๆเห็นปะ
เบากว่าเดิมอีกทีนี้ อย่างนี้ก็โดนพี่กระซวกแล้วสินะ
ดอกสุดท้ายแรงดิ <laughs> โอเคทุกคนก็เดี๋ยวเจอกันครับยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ใครยังไม่ได้ลงทะเบียนยังไม่ได้โหลดก็ไปโหลดกันได้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ไปแล้วครับทุกคนเจอกันครับสวัสดีครับ